สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับทุกคนสวัสดีคนอูกันด้วยเนาะ วันนี้เราก็อยู่เกม เดิมนี่ครับเกม MOBILE LEGENDS นะครับคุณดูMobile ครับ วันนี้เราจะมาไต่แรงกันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนไต่แรง จะขึ้น Epic ขึ้น Epic ให้ได้เลยวะ เดี๋ยวเราจะซื้อตัวละครใหม่กันด้วยนะครับคนดู ซื้อตัวละครกันใหม่ ผมว่าผมอยากซื้อตัวนี้วันแล้วลองเอาตัวนี้ไปเล่นดูวันนี้มันเป็นนักเวท จะเป็นใครไปไม่ได้เอ้ยมันเป็นนักเวทหรือนักอะไรนักเวทดิ นี่ไงไอแชท โอ้ยมันเป็นตัวฟรีเหรอเล่นฟรีเหรอ ฟรีเหรอเดี๋ยวลองไปเล่นกันก่อนก็ได้ทดลองเล่นก่อนทุกคน มันฟรีอ่ะ ถ้ามันเล่นแล้วมันดีเดี๋ยวเราค่อยมาจัดเลยเนาะ โอเค ทำภารกิจครับอีกดาวเดียวเราจะได้ 1,000 บาทแล้วเราจะขึ้น Grandmaster IV เล่นเลยครับ เบาเสียงหน่อยเนาะ มา รอบนี้ <coughs> ผมขอเล่นไอ้แชท ไอ้แซก เอาไอ้แซกไม่มีเฮียเอ้ยลืมซื้อมันต้องซื้อนี่ว่า แล้วมันจะแจกฟรีทำเฮียอะไรวะเนี่ย
As fleeting as a snowflake.
เอานี้ดีกว่า ตัวเก่าตัวเดิม เดี๋ยวตาหน้าเราค่อยไปเอามาเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อมา เรา เล่น2 ตาเร็วเนี้ย
I do what I want to do. The Kikyo flower has withered in the hellfire.
skin นี้สวยนะทดลองใช้ เอานี้แหละ เอาเรื่องอยู่นะ มันเป็น skin ใหม่ skin ของ เพลิงนารากะมันเป็นของ สวยนะสวยนะยืนเลนกลางเหมือนเดิม ว่า
เลิกเล่นโมบายแล้วมาเล่น Roblox กับน้องนะ
เออได้ เนาะไม่เล่นละ
Welcome to Mobile Legends!
ไปครับโอ้โหนารากะเอาเรื่อง
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
skin นารากะครับคนดู
Smash them!
สวยว่ะ
All troops deployed!
skin นารากะครับ skin มาใหม่นะครับแต่มันต้องเติมนะ ไม่รู้ว่ากี่คูปอง เฮ้ยมันมาว่ะ มันจะเอาเหรอ เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยสองตัวเลย
To have the honor to guard His Excellency.
Request backup!
กล้าวะ ล่ะ
Gather and ambush.
<laughs> ดึงไม่โดนไอ้เหี้ย ดึงไม่โดน ดึงไม่โดนนะดิ ตัวนี้มันไม่ใช้มานาเยอะนะคนดู เลนล่างเลนล่างมา
The house is still there.
โอ้ยเหี้ยโดนดึงโดนดึง เปิดมาพวกล่อกูเลยคนดู
Traitors are the best.
First blood. Request backup. Sorry.
เฮ้ย มาดีพวกเหี้ย
Enemy has been slain.
จูลงอยู่เลนบน
No matter what, I will be
เฮ้ยเลนกลางเหรอ
Excellency.
สวย โอ้โหเลนกลางสามตัวเลย โอ้ยเชี่ยไม่ไหวไม่ไหว เชี่ยเอ้ย
An enemy has been slain.
กลับก่อนกลับก่อน
There's just a fine line.
ไม่ไหวไม่ไหว สวยซื้อได้แล้วแล้วก็ซื้อชิ้นต่อไป ออกเป็นโจมตีดีกว่า
Good game.
ของผมยังตามอยู่เลยมั้ง ตามอยู่ มาละมาละ เอามังกรกันฟาร์มกันวะ สองตัวเลยเหรอไม่ไหวก็กลับ มาละมาละมาละ มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิ รอป้อมก่อนเลยกู
Request backup. Okay.
ออกก่อน
Killing spree.
เฮ้ยมันมาแล้ววะ ไหวปะไหวปะ ไหวปะ โอ้ยเฮียว่าว โดน โดนโดน เฮ้ยกูโดนกูโดนโอ้โห
Request backup.
ไม่มีตัวช่วยเลยเพื่อนกูไม่ไหวหรอก3ตัวเลยอะ ช่วยเพื่อนหน่อยดิ
Request backup.
ต่างคนต่างมีหน้าที่ด้วยประเด็น ไอ้เหี้ยเอ้ย
You have slain an enemy.
กูเพิ่มเลือดให้อ่ะ
The enemy has slain the turtle.
เฮ้ย
Good game.
ช่วยกูหน่อยดิ
You have been slain.
โอ้โหลิง กูเข้าแล้วลิงไปทำอะไรน่ะ
Mega kill.
ลิง กูแจกไปสองแล้วตอนนี้ กูเข้าปั๊บหายกันหมดเลย
An enemy has been slain.
กูเข้าปั๊บแม่งหายกันหมดไอ้เหี้ย เริ่มละเริ่มละ เริ่มเล่นวาจาเริ่มมี คลิปมาเหรอ มึงมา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  รอแม่งเลย โอ้โห เจ็บเต็มเลย รอแม่งรอแม่ง สวย
Mega kill. Your team destroyed the turret.
เชี่ยเจ็บ เจ็บ ไปไปฟาร์มมัน โอ้เชิด เฮียตัวเฮียอะไรมันทะลุออกมาถึงนอกแล้วเนี่ย ไหวปะกลางไหวปะ
Your team destroyed a
กำลังไปกำลังไป ปล่อยอะไรของกูเนี่ย ดึงผิดไอ้เหี้ย ดึงผิด
Triple kill.
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ แตกหมด สวยพี่สวย เอาเรื่องแปะเม็ดเดียว
Launch attack.
เร็วคลิปเข้าไปเลยกูซอยป้อมละ
Ally has been slain. Good game. The enemy has slain. Unstoppable. Team destroyed a turret.
เรียบร้อยป้อมแตกเหี้ย ไม่กล้าไปแซมแรมเลยวะ
My enemies will face the test of the heat from hell.
ปุ๊บ
Solo kill. Godlike.
เฮ้ยเหี้ยจูลงมา จูลงมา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 สวย
Triple kill.
ล่วง
Slain an enemy.
จูลงจูลงอยู่บน เฮ้ย
To collect what this world owes me.
หรือว่าจุลงไอ้เหี้ย กลางมีคนมาตัวหนึ่ง เราต้องขึ้นแกนมาสเตอร์ให้ได้ดิวะ สวยสวย ได้แล้วชิ้นต่อไป
I ought to know. There's just a fine line between desire and efficiency.
เฮ้ย <laughs> เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหสองตัวเลยเหี้ย รอแม่งดิ สวยลิงโอ้ยลิงแรงยังวะ ไอ้เหี้ยซันแม่งแรงยัง เก็บ16 คิวอะ
Triple kill.
ออกดูดเลือดเหรอ เลนบนวะ เลนบนตีป้อมวะ ไอ้เหี้ยกูแจกไป3ช่วยไป10เลยวะรอบนี้
Kill. Legendary. Team destroyed a turret.
เลนล่างอะเลนล่างอะคลิปมาแล้ว
Request backup. Godlike. An ally has been double kill.
เลนล่างมาแล้วอะ เดี๋ยวกูไปล่อเลนล่างก่อน แม่งเต็มเลยเนี่ย เคลียร์เลนก่อน เคลียร์เลนแป๊บ เฮ้ยบนป้อมแตกหมดละ มา
Solo kill. Legendary. Double kill.
ไปเดี๋ยวไปเอามังกรกันวะ กูไปล่อมังกรคนเดียวก็ได้วะไหวปะ คนว่าผมไหวปะ
Gather at the Lord.
เอามังกรกันดีกว่าพวก
Instant kill. Legendary. Double kill. Wiped out.
มาล่อมังกรกันดีกว่า สวย
Ally has slain Lord.
I've slayed countless lords for his
Legendary. Double kill.
มึงมาดิมึงมาดิ สวยล่วงหมดตี้หมดอะหมดอะ กวาดเรียบ
Request backup.
สวย
Kill. Legendary.
มังกรไปเอ้มอนไปเลนบนละ ดึงไม่โดนอย่าดึง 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 ดึงไม่โดนอย่าดึง
Double kill.
สวยหมด หมดหมดหมด หมด ที่จะตายจะตาย สวย
Shut down.
เชี่ย
Your team destroyed a turret.
หนีก่อน ไม่ไหวไม่ไหว ป้อมจะแตกแล้วนะ เออ
ป้อมใคร
ป้อมฝั่งนู้น
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ปากปีศาจเหรอ
เออ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยตาย
Double kill.
ผมเล่นกับใครอ่ะ
เล่นกับเพื่อน
Unstable network.
โอ้ my god แม่งมาละ ของผมเต็มแล้วตอนนี้ ไม่ไหวหรอกเชื่อดิ ไอ้นี่ตัวบางยังวะ
Back from hell again.
แม่งอยู่ป้อมมันหมดเลยวะ
My enemies will feel from hell.
กับใครอ่ะ
มา
Okay.
มากลางได้ปะ
Enemy has been slain. Request backup. Slain. An enemy has been slain. Enemy rampage.
สวยล่วง ไปเล่นบนเล่นบนไม่มีใครไปดูอ่ะ ใครเล่นบนน่ะ
Request backup. Shut down.
เยี่ยมมาดิ ไอ้เหี้ยใครเล่นบนไม่มาคุมเลนน่ะ
Fill the world with flames from hell.
โอ้ยเหี้ย โอ้ยสวยสวยซอยแม่งหมดเลย สวยแตกสาม
Double kill.
กลัวตัวกูบังให้เลยนะไอ้เหี้ยแม่งรู้ไม่เข้ากัน
Weapons need masters to bring out their
อุตส่าห์ตัวบังเข้าให้นะ ไม่ไหวไม่ไหว ไหวปะ ไม่ไหวบอกแล้วลิง ไอ้เหี้ยแทงอ่ะ ไม่ไหวเอาเจาะเจาะเจาะยังไงก็เออสวย เอาไอ้เหี้ยจูหลงเลยจูหลงแม่งบาง สวย แลกกันไป เชื่อมต่อหลุดไอ้เหี้ยเมื่อกี้
Superb tanking! That was amazing!
บอมแตกไปบ้างละ
Godlike.
สวยแตกสามเหลืออีกสองเอาแม่งหมดตี้ดิ
Shut down.
สวยมังกรเราไปละ
The house is still there, but the family's beyond repair.
โอ้ หมดตี้ไอ้เหี้ยมาดิมาดิ ว่า เล่นกับเพื่อน ไม่รู้
Initiate retreat.
เยอะนี่ก่อน
มันเล่นกับคนไม่รู้จักก็ได้
ได้ดิ ทำคลิปอยู่ไง
แบบนี้เขา
ใช่เหรอแบบอะไร
Fine line.
Initiate retreat.
Request backup. Launch attack.
เฮ้ยมาแล้วโอ้โหเชี่ยตั้งหลายตัว หนีก่อนโอ้โหหนีไม่ทันไอ้เหี้ย
Has been slain. Ally has been slain.
ไม่ไหว
Double kill.
เราจะแพ้เอาเนี่ย ผมแจกไป6อะ แต่ช่วยไป21อะซับจัดอะ เหมือนเราจะแพ้ว่าเราต้องรีบปิดก่อน สกอร์ตั้ง59เนี่ยดูดิ
Killing spree.
จูโอ้โหสู้ไม่ไหวหรอก
Our turret has been destroyed. Our turret is under attack.
ไม่ไหวเห็น ไหม
Has been slain.
ตายหมดตี้เลยเฮีย
Our turret has been destroyed.
เออบุกมาแล้วเนี่ย
Our inhibitor turret is under attack.
อุ้ยอุ้ยโอ้โห แพ้แล้ว แพ้แล้ว โดนปิดป้อมก่อนไอ้เหี้ยเออ ตอนแรกแม่งทำทรงจะชนะไอ้เหี้ยมาหลังๆเริ่มแพ้ละ
ทำไมใครชนะ
แต้มปกป้อง
ใครชนะ
ฝั่งตรงข้าม
ใครอยากหัวเราะเลยอ่ะ
แพ้ว่ะ สกอร์แม่ง59ดูฝั่งตรงข้ามดิ ไอ้เหี้ย
อีเหี้ย
เดี๋ยวซื้อตัวละครใหม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Break if you get.
เดี๋ยวเราตัวละครใหม่ไปเล่นว่ะ ได้เป็นไรวะ โอ้ ของเกลืออยู่นะ
ไว้ไว้แกแพ้
นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ ได้กรอบรูปฟรี
ก็หาแม่มึงตายนี่อีสัตว์อีดำ
ใส่กรอบรูปดีกว่าวะ มันใส่ยังไงวะกรอบรูป เออเฮียมันใส่ยังไงวะ
อีเก๋
ใส่ไงวะเฮียลืม ก็วันนี้ก็ต้องขอ พักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคนดู เดี๋ยว part หน้าผมจะซื้อไอ้ตัวเนี้ย part นี้แพ้วะแต่ดีมีแต้ม คุ้มครองดาว จะมาซื้อตัวนี้นักเวท นี่ตัวนี้ ไอ้แซด ไอ้แซก 32,000ซื้อได้แล้วนี่ เดี๋ยว part หน้ามาซื้อแล้วกันเดี๋ยวไปเล่นตัวนี้โกงอยู่ มันปล่อยลูกสมุนออกมายิงได้ ขึ้นยากว่ะอีลิกอะ <coughs> เจอกันนะครับทุกคน see you ครับเจอกันใน part หน้านะครับคลิปหน้าโอเคครับสวัสดีครับทุกคนเจอกัน see you ครับจุ๊บๆ